แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเกม Dawn of Ages ครับผม Medieval เกมแนว Tactical SRPG ครับ เป็นแนวธีมของประวัติศาสตร์ยุคกลางเนาะ สร้างเมืองวางแผนจัดทัพออกศึก แล้วก็พิชิตศัตรู งั้นเราไปดูกันครับว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้างครับ หลังจากเข้าเกมเราจะเจอหน้าจอ UI ของตัวเกมประมาณนี้ครับ ก็คือระบบค่อนข้างเยอะนิดนึงครับผม แต่ว่าก็ไม่ได้มีความซับซ้อนนะ งั้นเรามาดูการตั้งค่าเกมก่อนอยู่มุมซ้ายมือบนครับ ก็จะมีการตั้งภาษา แต่ว่าณตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็คุณภาพของภาพเนอะแล้วก็สามารถปรับตามสเปคคอมหรือว่าสเปคมือถือที่เราใช้ได้เลยครับผม แล้วก็ปิดเปิดเสียง สำหรับมุมซ้ายมือบนก็จะมีรูปโปรไฟล์เราก็สามารถตั้งชื่อได้ครับ แล้วก็กดเปลี่ยนชื่อตรงรูปที่เป็นดินสอตรงนี้ได้เลยเนาะ รูปโปรไฟล์ก็เหมือนกันครับ ก็สามารถเลือกตามที่ชอบได้เลย สมมุติผมเลือกรูปนกเนาะ นกเป็ดน้ำก็กด apply ครับ รูปก็จะเปลี่ยน ระบบวิธีการเล่นครับ จะแบ่งเป็น chapter นะ ซึ่ง chapter 1 2 3 4 นะ คือเนื้อเรื่องหลักครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก จะเรียกว่าเป็นด่านพวกฟาร์มทรัพยากรต่างๆครับ Daily Mission PVP เนอะผู้เล่นปะทะผู้เล่นอื่นเนอะ สำหรับวิธีการเล่นก็กดไปที่ chapter ครับ อันนี้ผมขออนุญาตกดด่านตรงนี้ก่อน มันก็จะมีค่าพลังของตัวละครเราครับ แล้วก็ค่าพลังของศัตรู พูดง่ายๆถ้าเราพลังเยอะกว่าเนี่ยก็มีโอกาสจะชนะ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับ เพราะว่าเกมนี้มีการวางแผน โอเค งั้นเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ กด button ได้เลย ตัวเกมจะเข้ามาหน้าจอโดยแสดงค่าพลังแล้วก็ให้เลือก tactical card ครับ ก็คือการ์ดที่เราเลือกเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เลือกเป็นประเภทไหนเนาะ ก็จะมีความสามารถเพิ่มโจมตี 20% เพิ่ม speed เพิ่ม crit damage ขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรการวางแผนของตัวเกมเนาะ เพิ่มเติมนิดนึง เราสามารถกดที่ทัพของเราแต่ละทัพได้นะ นี่คือตัวละครหลัก นี่คือทัพที่เราใส่มาครับ ถ้าเรากดแล้วขึ้นเป็นโล่สีขาวคืออะไร ก็คือโจมตีไม่ขึ้นไม่แรง พูดง่ายคือไม่แพ้ทางกันครับ damage ปกติ ถ้าเป็นโล่สีเขียวคือเราโจมตีได้แรงขึ้นครับผม ถ้าเป็นโล่สีแดงก็คือเราโจมตีได้อ่อนขึ้น ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ นี่ strong damage ครับ neutral damage แล้วก็ weak damage เนาะ พูดง่ายๆเราจะต้องหา ให้ตัวละครเนี่ย หรือว่าทัพเราเนี่ยตีที่เป็นโล่เขียวครับ เราก็จะตีได้แรงขึ้นนะ แต่ว่าการ์ด tactical card ตรงนี้มันจะมีการ์ดหนึ่งที่เลือกเป็น line attack ได้ แต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ก็ให้รู้ไว้ครับว่ามันจะมีระบบการแพ้ทางของอาวุธเนาะ สามารถดูตรงนี้ได้เลย ดูที่เขียวไว้ครับ เขียวคือชนะ ขาวคือไม่ชนะไม่แพ้ แดงคือแพ้นะครับ วิธีการเล่นก็ค่อนข้างง่ายเลยครับ ก็แค่กด Fighter ครับ หลังจากจัดทีมเรียบร้อยแล้วก็เลือก Tactical Card เนี่ย ก็กดได้เลย เราสามารถเปลี่ยน Tactical Card ได้ตลอดนะครับ สมมติว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าไม่ชอบเราก็กดเปลี่ยนเป็นติด Critical แทน ถ้าไม่ติดชิลแล้วกดไฟได้เลยครับ ตัวเกมก็จะมีระบบความเร็วนะ เป็น2คูณ2กับคูณ1ก็แนะนำให้คูณ2ไว้เพื่อความรวดเร็วครับ หรือว่าถ้าเราสู้ไม่ได้กดธงขาวได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือระบบการเล่นของตัวเกมที่เป็นระบบการออกรบนะครับ ชนะแล้วก็จะได้ของรางวัลครับ แล้วก็จะมี next stage แล้วก็ได้ของรางวัลเนาะ แล้วกลับไปที่ 60 ก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูระบบ Daily Mission กับ PVP ครับ Daily Mission ก็คือเหมือนกันเลยครับ ก็คือกดเข้าไป ก็แนะนำให้เล่นให้ครบครับ เพราะว่าด่านพวกนี้จะค่อนข้างง่าย แล้วก็ได้ของรางวัลเยอะครับ เลือกหลบ แล้วก็ไป หรือพูดให้ง่ายๆเลยก็คือเป็นพวก ฟาร์มทรัพยากรแหละครับผม ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเนาะ ตอนนี้ค่อนข้างตึงเหมือนกันเนี่ย น่าจะแพ้เลย เพราะค่าพลังผมน้อยแล้ว อาจจะต้องจัดทัพใหม่หรือว่าเลือก Tactical Card ใหม่ครับ ถ้าสมมุติเราไม่ผ่านเนาะ นี่ครับ เวลาโดนจัดการก็จะอยู่ประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองไปดู PVP ให้ดูครับผม ก็จะมี PVP Leader นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ 60 แล้ว จะขึ้นเลเวล 2 แล้ว แล้วก็กด Button ได้เลยครับ จริงๆ ระบบการต่อสู้ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ แต่ก็จะให้เลือกการ์ดนะ อันนี้ผมแนะนำเป็นพิเศษครับ สำหรับแรกๆที่เรายังไม่ค่อยมีของดี แนะนำให้เลือกการ์ดนี้ครับ Command Line คืออะไร ก็คือสามารถสั่งตัวทีมเนี่ยไปโจมตีได้ครับ ข้อดีก็คือเราสามารถใช้ทีมที่ชนะทางเนี่ยโจมตีได้เลยเห็นไหมครับ เราดูเฮ้ยทีมนี้ชนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ 2 ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปตีธนูเลย ก็กดเห็นไหมครับ จะเป็นลายไป ส่วนตัวละครหลักเราชนะตัวนี้ แล้วก็ไปตีตัวนี้ ส่วนทีมนี้ชนะไหนก็ ตีนี้ อันนี้ชนะตัวไหน ก็ ตีนี้ก็ได้ครับ ไม่ชนะไม่แพ้เนาะ ธนูชนะตัวไหน ตัวนี้ โอเค แล้วกดไฟ ข้อดีของมันก็คือเราจะใช้ทัพที่ชนะทางสู้ได้ครับ มันจะทำให้โอกาสเราชนะ ต่อให้พลังงานเท่ากันหรือว่าค่าต่อสู้เนี่ยเราต่ำกว่าก็มีโอกาสชนะสูงครับ ผมก็เลยแนะนำว่าแรกๆเนี่ยให้เลือก Command Line เป็นหลักก่อน ทำให้เราชนะได้ง่ายขึ้นครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการต่อสู้ของเกมครับ ก็คือเหมือนกับเป็นการจัดทัพวางแผนครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแนะนำการจัดทัพอีกทีหนึ่งเนาะ นี่แล้วก็จะได้รางวัลต่างๆครับ สำหรับระบบการต่อสู้ของเกมมันก็จะเหมือนกันนะ โดยการกดที่ตรงนี้แล้วก็จะมีระบบด่านที่ผมแจ้งนะ ระบบ Daily Quest Quest ต่างๆ แล้วก็ PVP ครับ งั้นเรามาดูระบบอื่นๆของตัวเกมครับ ตัวเกมหลักการง่ายๆเลยครับ คือกดตรงนี้ตาม quest ที่เขาแนะนำให้ทำเนอะอันนี้เขาให้ PVP ชนะ 3 ครั้งครับ แล้วก็จะได้ quest ได้เลเวลเนอะยิ่งเลเวลสูง ระบบต่างๆ ก็จะยิ่งเปิดง่ายขึ้น ก็แนะนำให้ทำตาม quest ตรงนี้ได้เลยครับ โอเค งั้นเรามาดูตัวเมืองก่อนที่จะดูระบบด้านล่างเนอะตัวเมืองเนี่ยก็จะเป็นไมล์หรือว่าเป็นพวกฟาร์มต่างๆ หรือว่าเป็นตัวเมืองหรือเป็นค่ายทหาร เนี่ยเราก็สามารถกดอัปเกรดได้เลย คือกดเข้าไปแล้วก็กดอัปเกรดครับ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขในการอัพเนาะ สามอัปเกรดเสร็จก็จะสามารถดูโฆษณาเพื่อเร่งความเร็วหรือว่าใช้เงินตรงนี้ครับที่เป็นเพชรสีเขียวเนี่ยเพื่อเร่งความเร็วได้นะครับสำหรับการอัปเกรดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม โอเคงั้นเราไปดูระบบข้างล่างครับ ระบบข้างล่างมีอะไรบ้าง อันแรกเลยที่แนะนำเลยคือ yard หรือว่าพื้นที่หรือว่าลาน ก็คือพื้นที่การจัดทัพครับ เราสามารถกดที่ตัวกองทัพ barrack นี้ได้เลย ซึ่งผม assign ตัวละครอยู่ 4 ตัวละครนะก็จะมี 4 ทัพนะตอนนี้แล้วก็ตัวละครหลักเรา1เราสามารถกดเข้าไปดูครับแล้วก็เปลี่ยนอาวุธได้นะตัวละครเนี่ยก็จะมีใส่เกราะและอาวุธซ้ายอาวุธขวาครับแต่บางตัวละครก็จะใส่เกราะไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ใส่เกราะไม่ได้ดิใส่ shield หรือว่าใส่โล่ไม่ได้ครับ แล้วก็สามารถกดเพื่อเปลี่ยนได้เลย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆครับว่าตัวละครไหนใส่อะไรอยู่เห็นไหมครับ ถ้าขึ้น equip อย่างเงี้ยก็คือแปลว่าตัวละครที่เราเลือกเนี่ยใส่อยู่ ถ้าเป็นชื่อตัวละครอื่นก็แปลว่าตัวละครอื่นใส่อยู่ครับผม ดูค่อนข้างเข้าใจง่ายเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้คือโล่งแปลว่าอะไรตัวละครหรือว่าอาวุธเนี้ยไม่ได้มีการใส่ครับ แล้วก็สามารถกดมาใส่อาวุธตรงนี้ได้ครับ แต่ก็ไม่ได้ทุกตัวละครจะใส่ได้ทุกอาวุธนะครับ แล้วก็ต้องดูเนาะ เห็นไหมครับ ถ้าใส่ได้จะขึ้น equip แล้วก็สามารถอัปเกรดอาวุธในตรงนี้ได้เลยเนาะ พูดง่ายๆกันเลยก็คือการเข้ามาใส่อาวุธให้ตัวละครครับ แล้วก็พื้นที่ yard ยังเป็นพื้นที่จัดทัพครับ เราสามารถเลื่อนทัพไปได้ครับผม สมมุติเราอยากให้ตัวละครหลักเราอยู่หน้า บุกแล้วก็เลือกไปเลยครับข้างหน้า ตัวละครเธอควรจะอยู่ด้านหลัง นี่เป็นแบบแนวตรงนี้ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบครับผม พูดง่ายๆคือพื้นที่การจัดทัพนะครับสำหรับตัว yard เนาะโอเคงั้นเรามาดูตัวนี้ต่อ Refinery ก็คือ จริงๆก็คือการแปลวัสดุหรือต่างๆเนี่ยเป็นของที่หายากขึ้นครับ เช่น แปลจากไม้เห็นไหมครับ800 อันเป็นแผงเป็นไม้ที่เป็นแท่นยาวๆแทนเนอะ เปลี่ยนจากรวงข้าวเป็น ขนมปังเห็นไหมครับพวกนี้ก็คือลงแปลสภาพครับ sell item ก็ตรงตัวครับ ก็คือขาย item ที่เรามีอยู่ ก็แนะนำให้ขายอันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็กดเลยแล้วก็ sell item ได้เลยครับ Craft ก็คือการ craft อาวุธต่างๆครับ ก็จะมี craft เครื่อง พวกอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำฟาร์ม อาวุธที่แทง อาวุธฟัน อาวุธทุบ แล้วก็บูปินต่างๆครับ แล้วก็สามารถกดได้เลย ซึ่งเวลาเรากดเนี่ย มันก็จะมีขึ้นว่าใช้วัสดุหรือว่าวัตถุดิบอะไรบ้างครับ สมมุติว่าผมอยาก craft เป็น ดาบแล้วกัน นี่เห็นไหมครับ มันก็จะใช้เงินทั้งหมด 72 เวลาทั้งหมด 6 นาที 55 วิ ใช้ไม้ 216 แล้วก็ใช้รวงข้าว 216 แล้วก็กด craft ได้เลย แล้วก็รอครับ ดูโฆษณาเพื่อเร่งความเร็วได้หรือใช้เพชรสีเขียวได้เหมือนกันเนาะ เหมือนกับระบบอัปเกรดครับผม store ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือ ของที่เรามีทั้งหมด Trading Harbor ก็คือท่าเรือในการดูโฆษณาครับ เราจะดูได้วันหนึ่งก็คือ 5 ครั้งครับ ก็จะได้ของ 5 ชิ้น วันนี้ผมดูครบหมดแล้ว ซึ่งจะมีการ re next reward ครั้งต่อไปก็คือ 19 ชั่วโมง พูดง่ายๆ คือผมแนะนำให้กดดูได้เลย Resource ก็คือพื้นที่การฟาร์มต่างๆครับ ก็คือจะเป็นเหมือง เป็นไม้ เป็นอะไรครับ ก็คือจะกดเข้าไปดูได้ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งอัปเกรดสูงเราก็จะยิ่งได้ทรัพยากร แล้วก็สามารถ assign ตัวละครเข้าไปได้ครับ แต่ว่าณตอนนี้ผมยังไม่มีตัวละครนะ ตัวละครได้จากการผ่านด่านแล้วก็การสร้างเมืองนะ เห็นไหมครับ ตัวละครพวกนี้ พื้นที่ด้านล่างที่เขียนอยู่เนี่ยก็คือพื้นที่ที่ผม assign ไปแล้วครับ อันนี้ผม assign เข้าทับ 4 ตัวนี้เห็นไหมครับ เป็น yard เนอะพื้นที่การจัดทัพ อันนี้ assign ไปที่ฟาร์ม อันนี้ assign ที่ไปที่ forge อันนี้ assign ไปที่ตัว lumberjack ครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่ assign อ่ะดูฟาร์มก่อน ข้อดีของการ assign คืออะไร ก็คือได้ทรัพยากรเยอะขึ้นเห็นไหมครับ บวก 1,001 เลยมาดูที่ไม้ครับบวก 348 เลย ซึ่งตัว assign เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าถ้าเรา assign ตัวนี้จะได้เยอะกว่าตัวนี้ ผมแนะนำให้ assign ให้ถูกนะ เพราะตอนนี้ผม assign ผิด นี่เห็นไหมครับ เพิ่ม product 620 เลย อันนี้กดมาเลย assign ที่ตัวนี้ก่อนแต่ว่าผมไป assign ผิดนะครับ ก็แนะนำว่า assign ถูกต้องครับ ยิ่งเรา assign ถูกต้อง ก็จะได้ของหรือว่าทรัพยากรที่เยอะขึ้นครับผม เดี๋ยวผมอ่าน assign ตรงนี้ก่อน อ๋อ ตอนนี้ craft อยู่ก็เลยไม่สามารถเอาออกได้ครับ ต้องรอให้ craft หมดก่อน พูดง่ายๆ ระหว่างการ assign เนี่ย เราจะต้องไม่มีการทำกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ผม craft อยู่ก็เลยยัง unassign ไม่ได้นะ ก็แนะนำว่าเวลาเราจะ assign เข้าเมืองตรงไหนอ่ะ ก็คือให้ assign ให้ถูกครับ โดยการกดไปที่เมืองกดไปที่พื้นที่ที่เรานั้นๆ Lumberjack นะ แล้วก็ดูเห็นไหมครับ จะมีบอกอยู่ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ assign ได้เลย ก็จะมีชื่อตัวละคร ตอนนี้ผมมีอยู่ตัวละครทั้งหมด 4 5 6 7 ตัวนะ ซึ่งตัวละครก็จะสามารถหาเพิ่มได้ครับ จากการผ่านด่านต่างๆ ก็คือตรงนี้ครับ chapter นะ ก็จะมีรางวัลตอนที่ผ่านครับว่าได้ตัวละครได้อะไรครับ ได้อาวุธได้เกราะเนาะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ นี่ Living Quarter ครับ ก็คือพื้นที่อยู่อาศัยครับ ยิ่งเร็วๆสูงๆ แล้วก็จะมีตัวละครหรือคนเข้ามาอยู่อาศัยใหม่ แล้วก็สามารถเอาคนเนี้ยไปอาศัยในพื้นที่ต่างๆครับ สำหรับตัวเมืองต่างๆที่ขึ้นมาหรือว่าพวกอุปกรณ์เขาเรียกว่าอาคารก่อสร้างต่างๆเนี่ยจริงๆก็อยู่ในระบบตรงนี้นะครับ นะไม่ได้มีความซับซ้อนครับ จะมีตรงนี้barrack ที่แยกออกมานิดนึง ก็การจัดทัพเนาะ นี่ ซึ่งตอนนี้ผม assign ไป 4 ตัวเนาะ โอเค แต่ว่าจัดทัพสูงสุดตอนนี้มันก็ได้แค่ 4 ครับ เพราะว่ายังไม่สามารถจัดได้เพิ่ม ผมเคยลองแล้วใส่ 5 ปุ๊บเขาก็จะบอกว่า max เนาะ max ที่ 4 ลืมอธิบายสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ tactical card ครับ มันก็คือการเลือกการ์ดหรือการ์ดที่เรามี ซึ่งตอนนี้ผมจะมีแค่พวก beta นะ ก็จะมีความสามารถต่างๆครับ สั่งเป็น command line frenzy last base all in ขึ้นอยู่กับ เทคนิคของแต่ละคนได้เลยครับ ว่าจะใช้การ์ดไหน แต่ว่า ผมแนะนำการ์ดนี้เป็นหลักครับ เพราะว่าค่อนข้างง่าย แล้วก็สามารถเลือกเขาเรียกว่าอะไรอะ เลือกได้ว่าเราจะตีทัพไหนที่อ่อนแอ หรือว่าแพ้ทางเราครับ เราสามารถเปลี่ยนการ์ดได้ด้วยครับ รู้สึกว่าเฮ้ยการ์ดนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่อยากหลบ เรากดได้เลยครับ แล้วก็เลือกตัวที่เราใช้มาแทนเห็นไหมครับ ผู้ในการ์ดเนี่ยจะสุ่มออกมาเนาะ5ใบ ซึ่ง turn หนึ่งก็จะสุ่มการ์ดต่างๆครับ สำหรับระบบเกมรวมๆผมว่าน่าจะไม่มีอะไรนะครับลืมไปนิดนึงมี Battle Pass แล้วก็สามารถกดเข้าไปเก็บได้ครับ ก็จะได้ของรางวัลต่างๆเนาะ ก็ทั่วไปเลยไม่ได้มีความซับซ้อน โอเคครับ งั้นเรามา recap ตัวเกม Dawn of Ages Medieval กันครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นแนวสร้างเมืองวางแผนจัดทัพเนาะขยายอาณาจักร ผมคิดว่าตัวเกมมีระบบ support ที่เล่นได้ง่ายเข้าใจง่ายครับ แล้วก็กราฟิกเนี่ยสวยงามเลย สามารถปรับให้สวยกว่าที่ผมปรับได้ครับ คิดว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งถึงเสียตังค์ก็ยังถือว่าคุ้มเลยครับ ของดีจริงๆต้องโดน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้ง iOS ทั้ง Android ไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ